Là đây là ยึบเลยแพ้ cầu, แพ้ cầu, ไป สุดยอดสําหรับคร่บพอสิมีโอกาสได้กินซอยจุนํากันอยู่บ่มีโอกาสมีโอกาสมนอกาพบางเทื่อพวกเฮาสิไปเฮ็ดคลิปอ่ากินซอยจุเนาะแล้วก็สิสัมภาษณ์ลําน้ําคงว่ารู้สึกจังได๋เนาะที่ได้ไปฮอดจุดๆนั้นเนาะเพราะว่าก็เน่ยเพราะว่าเฮาก็เคยเดินสายศกนํากันตลอดเนาะกับน้องสายเนาะแต่ว่าแต่ว่า แต่ว่าน้องชายเพิ่นก็ไปฮอดจุดสูงสุดือว่าสูงเนาะเพิ่นฮอดม้วยวันเนาะแต่ว่าบ่าววียังวีเด้อ c ีจะคนที่ตาม2อเนาะแล้วนีตามแล้วบ่ได้ด้บ้้่ดด้ดด้ บสบายดีทานผู้เบิงทานผู้สมบูสุ์สุกคนเออ้อพอกระบาวค้าวีอีกแล้วเมื่อนี้ตื่นมาห้าสิบผ้าน้ำม้วยไปโศกแล้วมือนี้พี่น้องทีมงานกำลังเอ่เขี่ยมการน้องมือนี้สิผ้าน้ำม้อยไปโศก,กทีมงานป <c oughs> อกายท้องยิ้มเนาะตอนนี้เขาก็ใส่เสื้อของขายไปน <c oughs> นเปน,นาะบางก็ได้ไ่นะเื้อนี้เ้าสิไปเบงน้ำกันบาผู้ไดเนะห้าสิบไทยบรรยากาศในการเขี่ยมคันน้ำเนาะให้เบงเนาะแล้วก็ จังสีมาเบ,บิ้งบาไพสีเปไปสีสนะเนี่ยเพราะว่ามือน,นี้ก็แข่งแข่งอยู่ซีข้นเนาะทั้งมวยหอกรวมทั้งบาคาบีเนี่ยบาคาบีเจ็สีหลอดบ,ดบวมลอดเบิ้งไปนํากันเนาะเดี๋ยวสิดทายเบิง้งอยู่งานให้เบิ้งนําเนาะไปเนากตอนนี้ <c ười> นักมวยก็กำลังเกียมรออยู่เนาะเกียมรอเทอามานนะ <c ười> <c ười> ตั้งเกียวซักน้องไส้ <c ười> เกียวซัก ตอีนต้องมันนอ่างันรวันนี้ก็คือส้มหนาวส้มหนาวก็หนาขายเนาะไอไงเนาะไอทองบางจะพูมทือว่านกองเสียเฮากลายเนาะเหมือนนี้เนาะมันจะพูดรลรอเอ๊ะไปดิแม่น้ำเหรอ สาดเอามากหรอวสาสาแล้วสาแลดังสีเดินทางเนาะสาพอสาปั๊มน้นความพิดดือดอ่าตอนนี้เขาก็มาห้อนงานไปที่แฮมฮอยเนาะ อ่อนง่านเป็นทีเรียบร้อยเป็นป่ะมีบริการย่อตุ้งา้นอยเราจัดไป

เป็นนังมวยเนาะคนธรรมดามาเขาพี่ก็โซ่ไปเนาะแต่ว่าแพ้แล้วย่างน้องไส้ย่างน้องไส้่าเขาพี่แพ้เขาเต็มที่วะเต็มที่เด้อสุดๆเด้อสุดๆเด้ออันนี้ก็คือกองโพไซเนาะสีเสือดีมือนี้สีเสือดีเต็มที่แน่นอนไปมาหอยลม Đi. À đây đi cứ xin nhảy đau đang phụ nữa Cái cứ nhảy Cái này cứ, cứ à, không Cái bộ ngoài Xem nên nó ăn Đây

<laughs> Để biết. cái tờ đào đăng đấy mình đào đây này đào đăng đào đăng สดกันเบิ่งเนาะเบิ่งตาเบิ่งไฮไลท์ไลท f c ครับพีเด้อ f c ครับพี่จะบ่ที่ตามต่อเนาะแล้วตามแล้วด้ใจเนาะท่านน้องซาตาหวต้องวยเกณฑนนี้มาเสียนองซานี่รับนํางพี่นโศกวยวันสร้างือเสียงให้ประเทศลาวีโอกาส พอสิพ่อพ่อสิมีโอกาสได้กินซอยจูน้ำกันอยู่บ่มีโอกาสมีโอกาสบางเทธอพ่อสิไปเหตุขีบอ่ากินซอยจูนอ่ะราคาสีสัมผัสลำน้ำโคงว่ารู้สึกังในเนาะที่ได้ไปหอดจุดจุดนั้นเนาะเพราะว่าก็เนี่ยเพราะว่าเขาก็เคยเดินสายโซกน้ำกันตลอดเนาะกับน้องสายเนาะแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าน้องสายเพิ่นกับไปหอดจุดสูงสุดที่ว่าสูงเนาะเป็นหอดมวยวันเนาะแต่ว่าบ่าวก็บียังเป็นมวยโปรโมทดวงเลงเด้อ เรื่องนักใต้หอดเป็นดาวดังแล้วตอนนี้เนี่ยของประเทศเรานักเสือโคร่งชัยเพชร B หมุนป้ากระพือใจเพชรสิบลายเพชรต้อย ใจเพชรตัวมาจากแข่งจำปาสักเนาะมาจากเมืองทุทองแขวงจำปาสัคือไปเดนทางมามาแล้วเนะมาล้เอไปคุณม่สพันสคนหานมวยมีพรสวรรค์ักมวยวโดดเด่นนักสูบผู้หญิงใหญ่มีมัดเสริมเข้าไปประสานมัด โอ้ oh, ทางเดินเ oh. พชรบมีบวกมันมบวกแล้วตอนนี้บวกมาแล้วับเขาสู่กวทีเนาะมาิตามบุาังป่างออกกบุด From the red corner, with a professional record of 48 wins, 7 losses. Home! Home Son! J.D. G! Let's hear it for Sam Kidd! Joseph Song of the Army Boxing Camp! Happy song. มาถึงมวยรอบมวยหอบห้สิกิโลช่วงป้องกันประเทศประวัตังมวยมุกเตยมตรยผมเยเนาะเจดีบีมาจากแคว้จัมปาส ปากเซกาเฟปากซองน้ำของต้นคองสีพันด่อนดินอ่ามาฝังประวัตินักมวยเจ้ากระทรวงป้องกันปรที่เมนีกงกัมพูสีฟ้าม้าแบบฮูดเลีหน้าก้าหานจิ้กบิวใส่ตามด้วยมัดหน้าก้าวหานหนึ่งสอง มักสวโยสแกงอยเจอเข่าโอเคท่านที่อยู่ัที่นีที่อยู่ในสนามมีเร่กันารับท่านนที่วามาฮอตแล้วอยากจะได้เป็นคนดีสาคัญในการยืนและจะการฝึกซ้อมึบุอกบกค ยังไม่ไปเพป่อเตี๋ยเราบใจนี่เกินร้อยเราสำหรับโอ้ใจนี่ใหญ่กว่าตับก้องโพใส่ใจใหญ่กว่าตับเมื่งวันตีตัวไปได้บ่ไดได้แพทย์ประจําสนามเอ้าได้นี่แพทย์กระใจโอ้ใจแพทย์ใจล่อไปอีกห้าล้านเกมดีซีและพิเศษตรงนั้นอีกสำหรับไพยที่เอาชนะได้ธนาคารเจ๊พะ ถึงหัวหน้าเลยสําหรับน้องโคซ่า <laughs> <coughs> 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 King. โอ้อพลาวามีนกตาไปหรือเปล่าามาเสมอมีต่อยอยกที่สิเนาะามาเตัเสมอมีไปต่ออละโอ้เซกเลติ้งอ้ควาโผไแข่งจาัะมึงดเล่นเนร์แลสุบิทเทลร์มา์กบูสนาอีกะ

ông bố ông mẹ chú này bao có bảo đại bao nhiêu bảo tôi thấy ông bố mới đốt nhảy mà mới đốt súng. này cứ đốt. Ông bố đóng sai cà súp kia đi nóc bay nè, cà rát bay nóc, áo bát chìm đâu, áo thun mờ

ว่าหลังจากที่เอาไปเบิร์มวยกับหมาเนาะผลการแข่งขันบอกเขวีกันเจ็บมากเนาะเรียบร้อยบอกเขวีกับแพ้เนาะแต่ว่าไปไปไปซีคนชนะสองเสียสองเนาะไปน้องชายไปน้องชายนี่ชนะได้หนิก็จะกระแตกมุนเบิร์ตด้วยกันน้องชายกระแตกแนวเลยเนาะแนวร้อนเลยคือยังคือเก่ายังคือเก่ากขาบอกว่าบนราตาดีนี่ขี่ได้ไปแล้ว อันนี้ก็คือเขาหนาไงพ่อใจบ่อมาเนี่กับลูกศิษย์พ่อใจอใช่ป่ะโอเคเนาะอันนี้คือทีมงานงานเขาเขาลอกนะอทีมงานอ,อ่มหอดนนี่บาคาบีกับิคอจบขีดปตะเบียงสามีเนาะหรือว่าถ้ามีการเคลืในใน่อนไปแนวใดกันบ้นนาๆมุ่ยๆนี่นี่ติดกันตาเดีว่าคาบีสีดองอีเนาะ เพื่อมาสำหรับ EP ฝา,ากก็อะไรก็แชร์ก็ติดตามสองบ่าข้าวีเด้อว,ว่าเป็นกำลังใจบ่าข้าวีเนาะติดต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ขอลาก่อนสฝาบกินข้าวแดงกัน,กนสิเม,มื่อนอนบางฟอตบ๊ายบาย